สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราออกมานอกสถานที่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเสร็จเลย ตอนนี้ค่ะเฟียงได้เพิ่งค้นพบอีกหนึ่งอย่างนะคะซึ่งไม่ได้แค่เพิ่งค้นพบนะคะ แต่ว่าเฟียงเนี่ยค้นพบมานานแล้วนั่นก็คือทำไมคนที่นี่นะคะ ถึงไม่ค่อยทิ้งสลิปเวลาซื้อของค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fiang007 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเฟียงจะมาพูดถึงปัญหาของการทิ้งสลิปจากร้านสะดวกซื้อหรือว่าจะเป็น 7-Eleven คือที่ประเทศไทยเนี่ยเจอบ่อยมากก็คือเป็นการซื้อมาปุ๊บรับสลิปมาปุ๊บอยากโยนทิ้งเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็มีการจัดการปัญหาที่ดีเลยทีเดียวค่ะนั่นคือมี2อย่างก็คือ คุณสามารถเก็บสลิปได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือคุณสามารถเอาแอปพลิเคชันเนี่ยไปสแกนแล้วเก็บสลิปในเครื่องโทรศัพท์ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามีการแจกลอตเตอรี่จ้า แล้วเขาจะแจกยังไง แจกเมื่อไหร่ แจกเท่าไหร่ แล้ววิธีการสแกนเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยเราเนี่ยซื้อกันไปมากกว่า100สลิปแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันนะคะ ไปชมกันเลย กระซิบนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการถ่ายแบบตั้งแต่เดือน 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมา make up คลิป แล้วก็มาอัดเพิ่ม ก็จะไม่มีการ continue ของเสื้อผ้า แล้วก็คลิปวิดีโอแสงสีของคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกัน ก็ยังไงก็ขออภัยเล็กน้อย เอาเป็นว่าเอาสาระเนอะ
ตาดา แล้วก็นี่จ้าก็คือใบเสร็จจ้าของตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนตอนนี้กำลังเข้าสู่เดือนพฤศจิกา แล้วก็อันนี้นะคะก็คือใบเสร็จทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมา สแกนมันจ้ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเฟียงน่ะรู้ว่าเราจะต้องว่าใบเสร็จเนี่ยมันมีเลขก็คือเป็นเลขเหมือนหวยเหมือนเป็นหวย เวลาซื้อเราก็ต้องเก็บใบเสร็จทุกครั้ง เพราะว่าเลขหวยนี้จะนำพาโชคให้เรา ถ้าสมมุติว่าได้รางวัลใหญ่ก็อาจจะได้หลายหลายหมื่นหน่อย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้รางวัลเล็กก็ 200-300 ก็ถือว่าเอาไปกินขนมกินข้าวอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่เพื่อนๆ คะสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาหลักก็คือใน1เดือนเนี่ยเราเข้าเซเว่นกี่ครั้ง100ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะมานั่งตรวจเลขทีละใบมันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นมันจะมีแอปหนึ่งค่ะ
แอปที่เฟียงใช้วันนี้นะคะ ชื่อว่า Colibri ค่ะ เฟียงไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า คือแอปนี้นะคะมีเฉพาะ Android นะคะ ถ้าเกิดเป็น iOS เนี่ยก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งเดี๋ยวเฟียงจะโชว์ให้ดูทีหลังค่ะ หน้าแรกนะคะก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยคือตัวเลขที่ทางเฟียงเนี่ยได้ทำการสแกนไว้แล้ว ซึ่งเราจะดูวันที่ได้ว่ามันเป็นของงวดไหน ทุกๆ2เดือนจะประกาศ1ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะจับคู่กันมาตั้งแต่เดือนแรกเลยก็คือเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6นะคะ ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยมุมหัวมันจะบอกเลยว่านี่คือเดือน11ถึงเดือน12นั่นหมายความว่ามันคือพฤศจิกาถึงธันวานั่นเอง มันก็ยังไม่ประกาศผลถูกไหมก็คือสแกนไปก่อนสแกนเก็บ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 ไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะมาบอกตรงนี้ที่ match นะคะ ตรงหัวมุมด้านขวานั่นเอง
มันจะ match 3นั่นหมายความว่าเฟียงอ่ะได้ถูกลอตเตอรี่ไป3ใบในของเดือนที่ผ่านมา มันคือเดือน 10 ถึงเดือน 9 นะคะ พอสไลด์ลงมาเนี่ยมันก็จะ not match not match ไม่ match ไม่ match ไม่ match แต่มันก็จะมีอันที่ match ก็จะขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้นะถูกไป 3 อันค่ะ คือความโชคดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูว่า เอ๊ะ เราถูกเท่าไหร่ล่ะ เราก็ไปคลิกตรงนี้ค่ะ นี่เลขไอ้ตรงตัวเงิน dollar sign ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาบอกเลยว่า เลขท้าย 3 ตัวจ้า เอาไปเลย 200 อันนี้ก็ 200 200 มาดูวิธีการสแกนกันค่ะ กดที่สแกน แล้วก็เราก็นำเอาใบเสร็จที่เราไปได้มา เราขึ้นเอาไปบนหน้าจอปุ๊บ นี่สแกนเลย มันก็จะบอกว่า not yet drawn จ้ะ อ่ะ อีกรอบ อ่ะ มันก็จะบอกว่า already scan ไปแล้วนะคะ อันนี้
เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเพิ่งมาเจอว่ามี receipt 1ใบนะคะ ที่เฟียงเนี่ยไม่ได้สแกนไว้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยนี่กำลังจะมาสแกนนะ เพราะไปแบบไปขุดมาไปขุดมา แล้วก็ของงวดที่แล้วนี่งวดเดือน 9 ถึงเดือน 10 นะคะ แล้วอยู่ๆก็ถูกเฉย
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแลกเงินที่ 7-Eleven กัน
This one is telephone number.
โอเค 哦，谢谢。 Thank you. ได้มาแล้วจ้ะแม่เดือนนี้ทำไมเราถึงต้องถ่ายวิดีโอเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้ถูกรางวัลอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คือน้อยมาก เพราะว่าพูดไงอ่ะ มีใบเสร็จทั้งหมด 120 กว่าใบนะคะ ถูก 2 ใบ <laughs> ส่วนบางคนก็คือมาอยู่นี่ 3 ปีแล้วยังไม่เคยถูกเลย อันนี้มา 3 เดือนแล้วก็ถูกเลย ถือว่าโชคดีมากนะคะ ถูกไป 2 ใบ ใบละ 200 บาท
หวังว่าทุกคนนะคะคงจะ enjoy กับคลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะคะ แล้วก็ถ้าได้มีโอกาสมาหลังจากโควิดมาเที่ยวไต้หวันก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จนะคะ หรืออาจจะบริจาคใบเสร็จก็ได้ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถมอบความสุขและแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้ค่ะ เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะจ๊ะ บาย